ชาวไทยควรคำนึง สงครามต่อไปนี้จะเป็นสงครามที่ฝ่ายมุ่งร้ายต่อแผ่นดินไทยจะใช้เล่ห์หลอกล่อประชาชนให้ขบฏต่อแผ่นดินตนเอง ดังนั้น ถ้าหากประชาชนไทยไม่รู้เราเพื่อปรับตนเอง ไม่รู้เขาเท่าทันในเล่ห์เหลี่ยมผู้ประสงค์ร้ายแล้วล่ะก็ เรานั่นแหละจะเป็นผู้ที่จะล่มนาวาไทยเสียเองโปรดติดตามช่วงเวลาแห่งสาระโดยภูวดลแดนไทยในรายการชาวไทยควรคำนึง
ขอความสวัสดิมงคลจงมีแด่ท่านผู้ฟังชาวไทยควรคำนึงทุกท่าน จากภูวดลแดนไทย กฎหมายอิสลามตอนที่ 2สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ มาตอนที่ 2นี้ ขอเริ่มด้วยคำถามคำถามหนึ่ง ขอเรียนถามท่านผู้ฟังว่า ท่านผู้ฟังใช้ เลขไทยหรือเขียนเลขไทยบ้างไหมครับ น้อยนะครับที่ใช้เลขไทยกัน ผมไปเจอปัญหานี้ด้วยตัวเองตอนที่ไปธนาคารเขียน ใบนำฝาก หรือถอนเงินเนี่ย เขียนด้วยเลขไทยตัวเลขเลขไทยเนี่ย พนักงานอ่านไม่ออก จะเรียกว่าอ่านไม่ออกไม่ได้เขามองอ่านแล้วพินิจพิเคราะห์ แล้วก็เงยหน้ามอง ตัวผมเอง แล้วก็อ่านต่อแล้วบอกว่า ตัวเลขผิดค่ะ อันนี้มันต้องเป็นเลข6นะคะ ผมก็บอกนี่แหละครับเลข6เลข6หัน หางเนี่ยจะตวัดไปทางซ้าย เลข9จะตวัดไปทางขวาเห็นไหมครับไม่เหมือนกัน เขาพยักหน้าอ๋อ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  นี่ไงครับท่านผู้ฟังครับของไทยมันกำลังจะหมดแล้วนะ เรานิยมภาษาต่างประเทศกันมากเหลือเกินจนกระทั่งว่าตัวของเราเองของดีๆเนี่ยมันจะหมดและไม่มีเหลือแล้ว จริงไม่จริงท่านผู้ฟังลองพิจารณาสิครับ จริงไหม อีกอย่างหนึ่งท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า อาจจะเขียน มีภาษาอังกฤษ หรือภาษาอื่นปนบ้าง แต่ถ้ากฎหมายต้องเป็น ภาษาไทยแท้ๆและอีกอย่างหนึ่ง โฉนดที่ดินจะต้องเป็นภาษาไทย แต่ในตอนนี้พิกัดเริ่มเป็นพิกัดเขียนด้วย ตัวเลขอาหรับิกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะหมดไปเรื่อยๆฮะมันจะต้อง หมดไปเรื่อยๆ ไม่แน่อีกหน่อย เมื่อต่างชาติเขามาซื้อที่ดินในประเทศไทยมีมากขึ้นมากขึ้นเขาอาจจะ กำหนดให้ ในโฉนดที่ดินต้องมีภาษาอังกฤษกำกับก็ได้ เราอาจจะคิดไปไกลสักวันหนึ่ง ในอนาคตข้างหน้า โฉนดที่ดิน ถูกเขียนไว้ด้วยภาษาอาหรับ ท่านว่าเป็นไปได้ไหมล่ะ เป็นได้นะ ทำไมยังเป็นได้อ้าวฟังต่อไปนี้นะครับ ด้วยคำเรียกที่เคยใช้เรียกผู้ตัดสินคดีความใน พระราชบัญญัติอิสลามที่ผ่านมา เขาจะเรียกว่า ดาโตยุติธรรม นี่ก็ดีอยู่แล้วนะครับท่านผู้ฟัง เพราะมีภาษาไทยอยู่ด้วย แต่ใน มาตราที่4ของพรบอิสลามฉบับนี้นี่แหละที่กำลังจะเสนอเนี่ย ได้เปลี่ยนมาใช้เป็นคำว่ากอดี ซึ่งเป็นภาษาอาหรับ ยังกับว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่พระราชอาณาจักร ได้เปลี่ยนเป็นรัฐอิสลามไปแล้ว เรามาดูพรบอิสลามต้นแบบ3ฉบับ ที่ได้ยุบรวมมาเป็นฉบับเดียวกันเนี่ยนะฮะที่กำลังเสนอเนี่ย ถ้าเรามาดูกันว่า ของสพต.โดยนายภานุอุทัยรัตน์ได้เสนอ ใช้คำว่าดะโตยุติธรรม นายณัฐบุดินอุมาซึ่งเป็นมุสลิมแท้ๆก็ใช้คำว่าดะโตยุติธรรม แต่นายวิรัตกัลยาสิริซึ่งเป็นชาวพุทธสสของพรรคประชาธิปัตย์ใช้คำว่ากอดีซึ่งเป็นภาษาอาหรับ และก็ฉบับนี้แหละครับฉบับนี้ที่กำลังเสนอนี่แหละ เป็นฉบับที่ยุบรวมจาก3ฉบับนั้นมาเป็นฉบับนี้ ซึ่งเชื่อว่ามีองค์กรอิสลามเป็นที่ปรึกษา เป็นฉบับเดียว ที่ ใช้ภาษาอาหรับ คำว่ากอดี ถึงแม้คำว่ากอดีจะได้ใช้มาก่อนตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าให้ตั้งโต๊ะกอดีเป็นผู้ ตัดสินคดีความ แต่เมื่อต่อมาได้เปลี่ยนใช้เป็น ดาโตยุติธรรม ให้มีคำซึ่งเป็นภาษาไทยกำกับบอกถึงความเป็นไทยควบคู่ไปด้วยแล้ว ก็ควรที่จะใช้ต่อไปไม่ควรที่จะไปเปลี่ยนเพียงเพื่ออยากจะอวดตนว่าเป็นผู้รู้ มาจากแดนไกลโพ้น และกำลังจะเปลี่ยนไทยให้เป็นอาหรับให้ได้ มันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับท่านผู้ฟังอะไรก็อาหรับอะไรอะไรก็อาหรับขึ้นไปซะแล้วในตอนนี้ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ 4 มกราคม 2547 คือเหตุการณ์ปล้นปืนที่ค่ายทหาร ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกคน นักวิชาการเอ่ยนักการเมืองพยายามทำตัวให้เป็นมุสลิมกันไป ก็แปลกจริงๆเขาไม่เป็นตัวของตัวเขาเองเลยบางคนถึงก็ไว้เคราด้วยนะ มีฮะนักวิชาการคนหนึ่ง ไว้เคราเลยทีเดียว คือพูดง่ายๆว่าเพียงแต่ว่านุ่งสโลง แล้วก็สวมหมวกกะปิเยาะแล้วก็ใช่เลย ผมยังเก็บภาพไว้เลยนั่นก็คือดร.โคทมอาริยา ผมมีเกร็ดอยู่เรื่องหนึ่งแต่เป็นเรื่องจริงนะครับท่านสังเกตได้เลย คนมุสลิมภาคใต้ พยายามบอกใครต่อใครว่าเขาเป็นมาลายู เขาไม่ใช่เป็นไทย แต่ในส่วนลึกแล้วเขา มีความอยากจะเป็น อาหรับมากกว่า ท่านเคยได้ยินคำว่าอัลฟาตอนีไหม อัลฟาตอนีเนี่ยหมายความว่าแห่งฟาตอนีก็คือฟาตอนีอันนั้นก็คือปัตตานี ทำไมเขาไม่เรียก อัลปัตตานี เพราะว่าภาษาอาหรับไม่มีตัวปอปลา อักษรเขารู้สึกว่า20 กว่าตัวเท่านั้น ไม่มีตัวปอปลา แต่ภาษามลายูนี่เขามีปอปลาและคำเขาคำหนักด้วย ปอปลา ทอทงนี่เขาไม่มีเขามีเป็นตัวต่อเต่าไปเลย กาลเต็กเชลตัก ปัตตานีเขาเรียกชัดเจน ปาตานี แต่ไงๆก็ตามเขายังพยายามที่จะเป็นอาหรับให้ได้ก็เลยเรียกตัวเองว่าฟาตอนี ไม่ยอมเป็นปัตตานี ดูสิครับ ไอ้มนุษย์เราเนี่ยมันอยากจะเป็นสารพัด แล้วถามว่าตัวเขาอยู่ที่ไหน หาไม่เจอหรอกครับ คนเราเกิดมาทั้งทีต้องมีชาติกำเนิดครับ ต้องภูมิใจในสิ่งที่ตนเองเป็น เขาปฏิเสธ วัฒนธรรมของ ตะวันตกก็คืออเมริกัน แต่เขาหนีไม่พ้น ที่จะไปนิยมอาหรับ ท่านผู้ฟังครับนี่คือมนุษย์เต็มไปด้วยกิเลส กิเลสของมนุษย์เนี่ยทำให้ตัวเอง หาตัวเองไม่พบได้นะครับ ความอยากจะเป็นเนี่ย มันลึกล้ำจริงๆยังมีอีกครับ ความรู้สึกที่ว่าภาษาไทยไม่โก้เท่ากับภาษาอาหรับเนี่ยได้เคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อไม่นานมานี้ครับ ในสมัยที่ผู้บัญชาการทหารบก มุสลิมพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน ยึดอำนาจ ทำรัฐประหารได้สำเร็จเมื่อ 19 กันยา พุทธศักราช 2549 จากนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาร่างพรบเพื่ออิสลามกันได้หลายฉบับเลยฮะ ในครั้งนั้นมีพรบสำคัญหนึ่งฉบับ ก็ได้มีการร่างกันหลายกลุ่ม หนึ่งในกลุ่มนั้นมีร่างที่จะเสนอเข้าสู่สภาโดยกลุ่มนายนิเดวาบา ที่ปรึกษาของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ได้ให้ชื่อพรบนี้ว่าพรบสภาที่ปรึกษาสูงสุดแห่งชาติ ด้วยความมั่นใจสุดๆผบ.ทบ.ก็ เป็นมุสลิม ผู้นำในการยึด อำนาจรัฐประหารก็คือ มุสลิม ส่วนนายกรัฐมนตรีก็มีนายนิเดวาบาเป็นที่ปรึกษาดังนั้นต้องผ่าน ต่อมาเมื่อมีการ ประชาพิจารณ์ครั้งสุดท้าย เมื่อกลางเดือนมีนาคมพุทธศักราชที่ 2550 ที่โรงแรมเฟิร์ส ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ในขณะนั้นมีพลเอกวัฒนชัยฉายเหมือนวงที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี คือท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เนี่ย ท่าน พลเอกวัฒนชัยเป็นที่ปรึกษาในด้านความมั่นคง ทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุม ท่านฟังให้ดีนะครับ เขามีวิธีคิดของเขายังไง ในที่ประชุมเสนอให้แก้ไขคำว่าสภาที่ปรึกษาสูงสุดแห่งชาติ ที่เป็นภาษาไทย ให้เปลี่ยนเป็นสภาชูรอ เนื่องจากคำว่าสภาชูรอเป็นภาษาอาหรับ และสภาที่ปรึกษาสูงสุดแห่งชาติเป็นภาษาไทยไม่เอาใช้ไม่ได้ ดูสิครับ เอาภาษาไทยทิ้งซะเฉยๆกันนะ โดยข้อเท็จจริงนะครับท่านผู้ฟัง สภาชูรอเนี่ยในประเทศมาเลเซียซึ่งประเทศที่ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติก็ไม่มีนะครับไม่มี ถ้าจะมีก็มีบางรัฐอย่างกลันตันเนี่ยมี แต่เขาใช้ชื่ออีกชื่อหนึ่ง กลันตันนี่แหละครับเป็นต้นแบบที่จะแบ่งแยกดินแดนในประเทศไทย แต่ว่า อัมโนเขาไม่ยอมหรอกครับเขาก็มาแทรกทุกวิถีทางที่จะเขี่ย พรรคปาสซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้าน ซึ่งมีฐาน อยู่ที่กลันตันออกไป ที่นั่นเขาเรียกสภาที่ปรึกษาสูงสุด ว่าสภาอูรามะ ท่านผู้ฟังครับ ท่านคิดให้ดีนะครับ พิจารณาให้ดีนะครับ เสนอกฎหมายในรัฐสภาไทย กินเงินเดือนของไทย บอกว่าไม่ใช่คนไทยเป็นมาลายูพรบนี้ จะผ่านได้ก็ด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นชาวไทยพุทธส่วนมาก ยกมือให้ผ่าน หลังจากนั้นก็ทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธย ขอถามว่า และภาษาไทยนะมันมีปัญหาตรงไหน ถึงไม่ยอมใช้ ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับเป็นอันว่า ในเรื่องของภาษา ก็ภาษาไทยก็ถูกละเลยมองข้าม ละทิ้งไปเรียบร้อยแล้วโดยกฎหมายอิสลาม ท่านคิดว่าเราจะถูกรุกไปถึงไหนล่ะครับ ท่านเชื่อไหมครับว่า เป็นไปได้ที่ศาลสถิตยุติธรรมจะต้องเรียนภาษาอาหรับกันทั้งหมด เป็นได้ครับฟังต่อไปสิครับ ท่านผู้ฟังครับ เรามาศึกษากันในมาตรา 8 ต่อไปนะครับ ในมาตรา 8 ได้ระบุไว้ว่า องค์คณะกอดีของศาลจังหวัด แผนกคดีครอบครัวมรดกอิสลาม จะต้องประกอบด้วยกอดีจำนวนไม่น้อยกว่า2คนและผู้พิพากษาอีก1คน จึงจะเป็นองค์คณะในการพิจารณาคดี ก็คือ2 ต่อ 1 ต่อไป องค์คณะกอดีของศาลฎีกา แผนกคดีครอบครัวมรดกอิสลามจะต้องประกอบด้วยกอดีจำนวนไม่น้อยกว่า3คน และผู้พิพากษาอีก2คน จึงจะเป็นองค์คณะคือ3 ต่อ 2ถึงจะยังไงไงก็ตามผู้พิพากษาจะขึ้นมาทัดเทียมกับกอดีไม่ได้ กอดีต้องมากกว่า ในเมื่อแยกศาลไปเป็นศาลอิสลามต่างหากแล้วยังจะเอาผู้พิพากษาไปนั่งด้วยอีกทำไมก็ยังเป็นเรื่องที่สงสัย ถ้าหากจะเอาไป นั่งก็ต้อง สัดส่วนที่เท่ากันสิครับ เอาไปให้น้อยกว่าเอาไปทำไม เมื่อให้มีศาลอิสลามแล้วย่อมต้องมีบุคลากรธุรการเป็นของตนเอง อาคารอุปกรณ์ครุภัณฑ์เป็นของตนเองพร้อมเพรียง ถ้าจะมองในความเป็นจริงแล้วนั่นคือการตั้งอาณาจักรของตนเองแต่เอาผู้พิพากษามาเป็นไม้ประดับเท่านั้นเอง จะเอามาเป็นที่ปรึกษาก็ต้องมาพิจารณาว่าจะให้ปรึกษาในแง่ใด การตัดสินคดีความเป็นไปตามกฎหมายหรือตามบทบัญญัติในคัมภีร์อัลกุรอาน ผู้พิพากษาไทยไม่มีความรู้ที่จะไปให้ความเห็นเลย ความรู้ด้านกฎหมายไทยผู้ตัดสินคดีอิสลามก็ไม่มีเลย ผู้พิพากษาอาจจะแย้งไม่เห็นด้วย ย่อมไม่มีผลอะไร โดยจำนวนผู้ตัดสินคดีอิสลามมีจำนวนมากกว่า เห็นไหมครับท่านผู้ฟังครับและเอาไปทำไม สมมุติว่า ดาโตยุติธรรมจะพิพากษาให้สตรีที่มีชู้ต้องถูกขว้างด้วยก้อนหินจนตาย หรือตัดสินให้ทำโทษโดยการเฆี่ยน ผู้พิพากษาไทย ก็ค้านไม่ได้ ค้านไม่ได้เลยไม่มีสิทธิ์ค้านเลย ทั้งข้ออ้างหลักคัมภีร์และจำนวนสัดส่วนของการให้ความเห็น ผู้พิพากษาไทยเป็นได้อย่างเดียวคือไปนั่งเป็นพยานให้การตัดสินนั้นมีข้ออ้างว่า ผู้พิพากษาไทยรับรู้และเห็นชอบด้วยแล้วเท่านั้นเอง แค่นั้นเอง เอาเป็นไม้ประดับเป็นข้ออ้างเป็นกระโถน ผู้พิพากษาไทยก็นั่งอยู่ด้วยนะ จะมาว่าใช้ไม่ได้นะทำไมไม่ค้านล่ะ เห็นไหมครับ ด้วยสัดส่วนดังกล่าวนอกจากเอาแต่ได้แล้วยังหามีตรงไหนที่ระบุไว้ว่าห้ามผู้พิพากษาที่เป็นมุสลิมขึ้นนั่งบัลลังก์ไหมไม่มีเลย ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นผู้พิพากษานั้นถ้าหากว่าเป็น มุสลิมก็ไปอีก สัดส่วน ความยุติธรรมเปลี่ยนทันทีครับ ตาชั่งเอียงไปเลย ทั้งที่ในประเทศไทยมีสัดส่วนประชากรมุสลิมอยู่แค่ 10% อย่างนี้เรียกว่าเป็นการตั้งภาคีครอบงำศาลได้ไหม เมื่อใดที่พรบนี้ผ่านการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎร และพระเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วนั่นหมายความว่า ไม่มีใครทายอนาคตของประเทศไทยและพระพุทธศาสนาได้อีกแล้ว อย่างนี้เรียกว่าเหลื่อมล้ำได้ไหม และอย่างนี้เลยครับ ที่ว่าจะขึ้นบัลลังก์ ตัดสินคดีความ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เป็นมารยาทของคนไทยที่ได้รับการอบรมมา คนนั่งอยู่ จะเดินผ่านก็น้อมก้มตัวให้ความเคารพ คนนั่งกับพื้นเหยียดเท้าก็ขอทาง ไม่ข้ามแม้แต่เท้าที่เป็นอวัยวะที่ต่ำที่สุดของร่างกาย จากเรื่องของกฎหมายอิสลามเห็นได้ว่าความเท่าเทียมที่ตนเทิดทูน ความเหลื่อมล้ำที่ตนพร่ำพูดให้กระจัด ก็ได้เอาเท้าเหยียบแล้วก็ก้าวข้ามความยุติธรรมที่ตนได้พิไรรำพันอ้างว่าเป็นสุดบูชา กระโจนขึ้นบัลลังก์โดยไม่ต้องเกรงใจใคร ใดๆทั้งสิ้น เป็นอันว่า เหยียบความเหลื่อมล้ำก้าวข้ามความยุติธรรมกระโจนขึ้นบัลลังก์เรียบร้อยแล้วด้วยกฎหมายอิสลาม มาตรา 8 ท่านผู้ฟังครับต่อไปนี้เราคงจะต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อที่จะได้มีเงินไปจ่ายภาษี ให้กับรัฐบาล ที่รัฐบาลจะต้องเอาไปจุนเจือให้กับ ศาลอิสลาม เพราะว่ามี บางมาตรา อย่างเช่นมาตรา 11 ได้ระบุไว้ว่า เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก และความยุติธรรมให้แก่ผู้ฟ้องคดี ในการฟ้องคดีครอบครัวมรดกอิสลามต่อศาล ให้สำนักงานศาลจัดให้มีเจ้าหน้าที่ศาล หรือที่ปรึกษาหรือผู้มีความรู้ด้านนิติศาสตร์อิสลามเป็นผู้ให้คำปรึกษา แนะนำ และช่วยเหลือในการฟ้องคดีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ โอ้ ค่าใช้จ่าย ท่านผู้ฟังครับเราขอถามกันหน่อยนะครับ ท่านผู้ฟังคิดเหมือนผมไหม ว่า มันเป็นประเด็นคำถามว่าเอ๊ะเราเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเจ้าหน้าที่ คนไทยพุทธก็ไม่ได้ร่ำรวยนะจะบอกให้ ถ้าหากอย่างนี้ชาวไทยพุทธจะต้องเร่งทำงานหาเงินมาจ่ายให้รัฐบาลสิครับ เพื่อจะได้เอาเป็นค่าใช้จ่าย ให้กับเจ้าหน้าที่นิติกรมุสลิม แต่ว่า พอทีไทยพุทธขึ้นศาลต้องจ้างทนายเอง ใช่ไหม ท่านผู้ฟังครับ เขาไม่คิดนะ ดูดเงินไปอย่างเดียวเลย ดูดเงินภาษีของเราเนี่ยเอาไปใช้เพื่อกิจการ อิสลาม เราต้องทำงานให้หนักขึ้นให้เขา อย่างนั้นใช่ไหม สมาชิกสภาผู้แทนเขาคิดไหมเนี่ยเรื่องนี้ ถ้าเขายกมือให้แสดงว่าเขาเป็นการยกมือยินยอมและหมายความว่าบอกว่า ชาวไทยพุทธทั้งหลาย ต้องทำงานให้หนักขึ้นนะ ประเทศชาติต้องการเงินมากขึ้น นี่ ศาลอิสลามก็ต้องใช้เงิน เห็นไหมทำงาน โธ่ จะโชว์ผลงานให้นายอาหรับดูก็อย่าให้พี่น้องไทยพุทธเดือดร้อนสิ เริ่มต้นนะครับท่านผู้ฟังครับ ก็เป็นศาลไทยนี่แหละ แต่ว่าพื้นฐานการศึกษาของเจ้าหน้าที่ที่จะจ้างถึงแม้จะเรียนนิติศาสตร์อิสลามมาก็จริง แต่ภาษาไทยในระดับโรงเรียนป.น.นั้นจะเข้ามาทำงานเชื่อมโยงและสื่อสารกับเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรม ย่อมมีปัญหาครับ และท้ายสุด ต้องให้เจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมเรียนภาษาอาหรับจนได้ เริ่มต้นคือศาลไทยท้ายสุดคือศาลอาหรับครับ เงินก็ของไทย แต่จะทำผลงานเอาหน้านายอาหรับ แถมหมกเม็ดเอาไว้ต่อยอดในวันหน้าอีกนะเนี่ย คิดว่าเราโง่กันนะ เขาคิดว่าพวกเราทุกคนในประเทศไทยเนี่ยโง่เป็นเด็กเล็กๆเด็กอมมือนะเนี่ย นายอานันต์ก็อ้างสมานฉันท์เอาคำว่าสมานฉันท์มาใช้ทีเดียวเนี่ยเราให้หมดตัวเลยนะเนี่ยไม่มีอะไรเหลือเลย นายอานันต์นะนายอานันต์ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ มาถึงตรงนี้ พอจะเห็นอะไรบ้างไหม ถ้าหากผมจะบอกว่า สถานการณ์ภาคใต้ที่ฆ่ากันอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นสถานการณ์หลอก สถานการณ์จริงคือขยายอิสลาม เบียดพุทธ หมายความเบียดให้ตกทะเลไปเลย และเปลี่ยนไทยเป็นรัฐอิสลาม ใครไม่เชื่อก็ได้ แต่เป็นอย่างนั้นแหละ ดูไปแล้วจะยิ่งเห็นชัด ฟังไปแล้วท่านจะชัดเจนขึ้น ความจริง เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ เพราะมีของมันเอง เป็นของมันเอง และก็มันสร้างของมันเอง เพียงแต่เราตามให้ทันเท่านั้น พอแล้ว ขอจบ กฎหมายอิสลามตอนที่2ไว้เพียงแค่นี้ เพราะเวลาหมดแล้ว ติดตามตอนที่3ได้ครับ สวัสดีครับ